สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Batman Arkham Knight part ที่ห้านะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราได้ช่วยเหลือคนงาน คนล่าสุดนะครับ เราก็ตอนนี้ได้เวลาที่ต้องพาเขากลับไปส่งหากอร์ดอนแล้วล่ะ แล้วไปทางไหนแล้วเนี่ย งงดีครับว่าขามามาทางหลังคาแล้วขากลับต้องเดินทางปกตินี่งงกันไปเลย โอเค โอ้พระเจ้าเราติดอยู่ข้างล่างนี่ ลิฟต์นี่เป็นวิธีเดียวที่ออกจากที่นี่ แล้วมันก็เจ๊งไปแล้ว อ๋อ get ละแป๊บหนึ่ง ลิฟต์มันใช้ไม่ได้ เราต้องให้รถมาดึงกลับไป โอเค ดึงมา เฮ้ย มันขยับแล้ว นายทำแบบนั้นได้ยังไงเนี่ย แต่ใครจะสนเลย ฉันดีใจมากเลยที่จะได้ออกไปจากที่นี่ อือ ไกลถึงแล้วอีกนิดเดียว เยี่ยม เอาเลยครับ ได้เวลาออกไปแล้ว ไป ไปกันเถอะพี่น้องทั้งหลาย ออกมา เสียงอะไร โอ้โห เครื่องบินของ Arkham Knight มา งานเข้าแล้วพี่น้อง โอ้โห เครื่องบินมารับน้องแล้ว โอ้โห ข้างล่างมาเป็นกองทัพเลยฮะ
Alfred.
อัลเฟรด
I saw, Sam.
ผมเห็นแล้วครับการสแกนเบื้องต้นบอกว่าพวกมันไร้คนขับ
Initial scans indicate that the craft is unmanned and being controlled remotely.
และถูกควบคุมจากระยะไกล
Weapons lock deactivated.
ปิดการใช้งานหมดล็อกอาวุธ เข้ามาเลยพ่อฮีโร่ มาดูกันสิว่าแกจะรอดไปได้ยังไง โอ้โหไม่รู้จะโยกยังไงดีเลยอะ โอ้โห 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 โดนต้อนเข้าจนมุม เออเยี่ยม เหลือไอ้สามหัวตัวเดียวแล้ว ก่อนที่เราจะจัดการกับเครื่องบิน ตีเนี่ย เรียบร้อย เอาละเครื่องบินอยู่ไหน ไปนะฮะ missile เรา สวย มาดิ มาดิ อุ้ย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 จะรอดไหมเนี่ย อุ้ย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 ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น เยอะเยอะโอ้โห นี่แหละเอายังไม่ร่วงอีกอ๋อมันมีเกล็ดเลือดอยู่ อุ้ยมันยิงเยอะเกินไปหรือเปล่า มันเลือดนายมันเยอะไปหรือเปล่า มาดิฮะโอเคหลบได้เอาละทีนี้เสร็จ นี่แน่อุ้ยเซเซ เซอุ้ยอุ้ยหลบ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  นี่แน่หุ เสียดายเกต missile มันไม่เก็บให้ด้วยนะเวลายิงเครื่องบินเนี่ยไม่งั้นนี่มันแน่มันแน่นอนอ้าวร่วงสมน้ำหน้าโดนตรงตูดเครื่องเลยอยู่ไหน แขน มันแขน แกไม่มีวันชนะ คืนนี้แกจะต้องชดใช้สำหรับทุกอย่าง
Oracle.
Oracle
Scarecrow is preparing the bomb in the central mixing chamber.
Scarecrow กำลังเตรียมระเบิดใน Central Mixing Chamber ฉัน
I need a way in, and I need it now.
อยากรู้ทางเข้าฉันต้องการเดี๋ยวนี้
I'm working on it, but I'm gonna need a couple minutes.
กำลัง หาให้อยู่ แต่ฉันขอเวลาเดี๋ยว
Find it, Barbara.
หามาซะบาบาร่า
อดทนหน่อย
Patience is a virtue. You heard that, right?
นายก็ ได้ยินแล้วใช่ไหม
Guess not.
คิดว่าไม่แง่แง่
มันแค้น <laughs> โอเค ไปครับ มันเป็นโหมดไร้คนขับไง มันไม่มี Arkham Knight อยู่ข้างในนั่นหรอก โอ้ย แล้วจะไปยังไงล่ะทีนี้ เร่งเครื่อง เอากำโอ้ยรถสึกหมดกำแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วไปยังไงล่ะทีนี้ อ๋อโอเค โอ้โหต้องกดลิฟต์ไอเราก็เร่งเครื่องก็นึกว่ามันจะบินได้ ปาครับปึ๊บ ขึ้นมายัง พื้นยกระดับแล้วโอเค ไปต่อ เราต้องพานายไปส่งที่ประตูให้ได้ แล้วมันจะมาอีกไหมในพวกนี้เนี่ย โอเคครับ ฟึบ เอาละได้เวลาเร่งเครื่องไปส่งแล้ว บิน เยี่ยม หืออย่างเท่
These two were lucky.
นี่เป็นคนที่สองที่ยังโชค ดีกองกำลังของ Scarecrow ได้ฆ่าคนอื่นๆหมดแล้ว
Scarecrow's forces have murdered the other workers.
ไอ้ลูกหมาเอ้ ย
Take them back to G C P D, but be careful, Jim.
พาเขากลับไปที่ จี ซี พี ดีระวังตัวด้วยนะจิม
There's militia all over Gotham.
มีทหาร อยู่ทั่วก็แทมเลย แล้วนายเอาไงต่อ
I'm going to show Crane what happens when he messes with my city.
ฉันจะไปทำให้เครนเห็นถึงสิ่งที่เขาได้ก่อความวุ่นวายไว้กับเมืองของฉัน โอเคป่ะครับ ได้เวลากลับเข้าไปที่ Central Mixing Chamber คือ Central Mixing ก็คือห้องผสมส่วนกลางนั่นแหละฮะ อุ้ย เอาเข้า cutscene
Oracle, I need that route to Scarecrow.
Oracle ฉันต้องการเส้นทางไปหา Scarecrow เราไม่มีเวลา
We're running out of time.
แล้ว
You're not gonna like this.
นายต้องไม่ชอบนี่แน่ มีเพียงทาง
There's only one entrance, and it's been sealed from the inside.
เดียวและ มันก็ถูกปิดตายจากข้างใน
What about the service tunnel?
แล้วพวกอุโมงค์ขนส่งล่ะ
It runs behind the main wall of the facility.
มันอยู่ข้างหลังกำแพงโรงงาน
I've sent you the location.
ฉันจะส่งตำแหน่งไปให้ แล้วนายจะเอาไงต่อ
What do you want to do?
Improvise.
โดนสดไงล่ะ โดนสดอีกแล้ว <laughs> โอเค น่าจะต้องยิงนะครับ เรียบร้อย แล้วยังไง ขึ้นไม่ได้ดิ อ๋อ Keep clear get ละ เราจะต้องไปเอาเครนนะครับ มาช่วย ตรงไหน ตรงไหน ตรงนี้ เครน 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 โอเค ถึง อ่า หูเป็น puzzle เล็กๆเลยเนี่ย ไม่เจอพวกพันธมิตรแห่งเงาอีกใช่ไหมเนี่ย โอเคฮะ มาขยับเครนเถอะ ปึ๊บ อ่าโอเคไป ทีมบุกพร้อมหรือยัง ฉันจะไปหาพวกมันเดี๋ยวนี้ สิ่งล้ำค่านี่คือส่วนสำคัญของแผนฉัน อย่าทำให้ฉันผิดหวังซะละ ฉันไม่เคยทำให้ผิดหวัง
นายคิดว่าพวกนั้นกำลังวางแผนทำอะไรอ่ะ
First, we need to focus on stopping Scarecrow.
ก่อนอื่นเราต้องพุ่งเป้าไปที่การหยุด Scarecrow จากนั้นฉันจะจัดการ The Knight เอง มันตรงหรือยังเนี่ย ชึบ มันน่าจะตรงเลยวะเนี่ยมันเบี้ยวหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราลองดู โอ้โหสุดยอดจริงๆ ฟึบมาครับ ได้เวลาบินแล้ว โอเค ขึ้นรถโลด ถอยหน่อยถอยหน่อย เร่งเครื่อง Afterburner อู้เกือบ <laughs> เกือบชนกำแพง แล้วไงต่อ อุ้ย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  เจอไอ้สามหัว นี่เนี่ยเอามันต้องยิงสามทีอย่าลืมไป นี่ สวยมาโผล่มาโอ้ไม่โดนไม่โดน ทีทีที โผล่มาดิ โอ้โหมันมีดักทางมีดักทาง แก๊งซุ่มแอบเหรอฮะอีกลำหนึ่งโอ้โอ้เกือบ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  นี่แน่ นี่แน่อุ้ยยังไม่ตายเอากำโดนเลยก็นึกว่าระเบิดแล้วนี่ไงต้องอีกทีหนึ่ง
แบทแมนฉันคิดว่าฉันเจอจุดอ่อนของโดรนแท้งแล้ว ฉันจะตรวจสอบและส่งกลับไปให้เร็วๆนี้
จะเจออีกไหมเนี่ย ระแวงแวบๆอ้าวไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็ต้องลงก่อนฮะ อ๋อโอเค ฟึบเกี่ยว เกี่ยวอีกที
The soldiers are covered by that sentry gun.
พวกทหารถูกคุ้มกันโดย sentry gun
I'll have to take them out quickly to avoid detection.
ฉันจะต้อง จัดการพวกเขาโดยเร็วเพื่อเลี่ยงการถูกตรวจพบ ไปยังไงครับ ไอ้ข้างๆนี่มันไปได้ใช่ไหมเนี่ยลองดูนะ อึ๊บ อ๋อมัน ไต่ปล่องได้โอเคเยี่ยม เอาละ อ๋อนี่เราอยู่ข้างใต้แล้วโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวรอให้ อ่าไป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  เอาละครับจัดการ สวย ไรป้อมปืนนี่เราทำอะไรกับมันได้ไหมเราดับเครื่องมาได้ไหม อ๋อทำลายได้เลยเยี่ยม โอ้โห ผมก็นึกว่าจะดึงอะไรออกมาที่แท้เอามือเขาต่อยเลยนะฮะแล้วไงต่อ เอ้าแบทแมนโทรกับใครอีกแบทแมนฉันทำไมพวกมันถอยกลับไปได้แล้วพระเจ้าเท่านั้นที่รู้มีรถถังอยู่ทุกที่เลยไอ้ลูกหมาพวกนั้นคงวางแผนกันมาหลายอาทิตย์แล้วล่ะ
Dig in and do what you can, Jim.
หาต่อไปและทำเท่าที่ทำได้นะ จิมฉัน
I'll deal with them as soon as I've stopped the explosion.
จะจัดการกับพวกมันให้เร็วที่สุดฉันต้องหยุดระเบิด พวกเราเชื่อใจนายแบทแมนเราจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ฉันรู้เราทำได้ โอเค มา ทำอะไรสักอย่างตรงนี้โอ้โหดูชุดดิครับโดนสารพิษหรือเปล่าเนี่ยทำไมมัน สภาพเป็นอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมาก เอาละ ต่อตรงอีกแล้วงานนี้จึ๊ก เยี่ยม อ้าวประตูเปิดแล้วโอเค ผมขี้เกียจเดินนะผมจะเรียกรถมา มานี่แบทโมบิล <laughs> นี่คือคำสั่งให้ทุกหน่วยอพยพออกจาก เอ ซี อี Chemical ขอย้ำอีกครั้งนี่คือการอพยพครั้งสุดท้าย ใครก็ตามที่ถูกทิ้งไว้จะตายอย่างเจ็บปวดและทรมาน ฉะนั้นจงออกมาซะ มันสั่งอพยพคนแล้วกำแล้วฮะ อึ๊บ โอเค โอ้โหทหารเพียบไปหมด แล้วเราต้องทำอะไรอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองดูนะ เราลงไปเปิดได้ไหมโดยที่ไม่ต้องไปบวกกับทหารเนี่ย เร็วๆๆๆๆด่วนด่วนต่อตรงด่วนเลย เออเยี่ยม เอาละครับเปิดประตูแล้ว โอเครีบกลับไปที่รถเลยมันมาแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วครับ เอางานเข้างานเข้า <laughs> มันเลยงานนี้ ไปไหน เออไม่ตายอีกโอ้ยมันถือถือกล่องอะไรเดินไปดูด้วย <laughs> อย่างฮาเป็นไงเมื่อกี้ซ่าใช่ไหมเจอรถถังทีเงิบหมดเลยเอาแล้วยังไงต่อนะฮะทีนี้ อ๋อให้ใช้แบทโมบิลเพื่อดีดตัวข้ามผ่านสิ่งกีดขวางโอเคโอเค ไปเลยใช่ไหม ไม่ถึงไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องถอยต้องเร่งเครื่องหน่อยผมว่า นี่ไงผ่านแล้วโอเคเยี่ยม เฮ้ย Scarecrow ท่านสุภาพบุรุษ คืนนี้จะเปลี่ยนก็อตแทมไปตลอดกาล คืนนี้จะกลายเป็นดินแดนแห่งฝันร้าย สัญลักษณ์อันล้มเหลวของแบทแมนจะกลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความกลัว และยิ่งไปกว่านั้น พวกเราจะทำให้ก็อตแทมกลายเป็นศูนย์กลางของการระเบิดที่จะเปลี่ยนชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาให้กลายเป็นอาณาจักรของฉัน จบแล้วใช่ไหมแล้วเราต้องทำไงเนี่ย
I need to stop the chemicals being loaded into the mixing chamber.
เดี๋ยวแป๊บ ฉันจะต้อง หยุดสารเคมีนั่นก่อนที่มันจะเข้าไปถึงยังห้องผสม
Once I clear the room, I can focus on stopping the explosion.
เมื่อ ฉันเคลียร์ห้องแล้ว ฉันจะสามารถพุ่งเป้าไปที่การหยุดระเบิดนั่นได้ โอเคครับ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวมา up skill แป๊บหนึ่งมี point มาสอง point ก็ตามคำแนะนำของน้องดันเต้นะครับเราต้อง up skill พวกนี่ไงเจอแล้วสายเกี่ยวกับการทำลายอาวุธอะไรอย่างงี้เพราะว่าหลังๆมันจะโหดใช่ไหมอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อหลบมีดเฉยๆนึกว่าดึงมีดออกมางั้นเราก็ต้องไล่ไปอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว point ให้ว่ากันอ่ะต่อจากนั้นเราจะมาอ่านประวัติตัวละครนะครับ โอเค อ่า อ๋อฝั่งตัวร้ายเหลือแค่ริดเลอร์ตัวเดียวงั้นเดี๋ยวมาอ่านฝั่ง อ่าตัวละครสำคัญก่อนครับเริ่มจากนี่นะครับอัลเฟรดครับ ก็ชื่อจริงนะครับอัลเฟรดเพนิเวิร์ธนะฮะอาชีพก็คือเป็นพ่อบ้านนั่นเอง โอเค หลังจากผ่านงานมาหลายอย่างอัลเฟรดเพนิเวิร์ธก็ได้ถูกว่าจ้างมาเป็นพ่อบ้านของครอบครัวเวนส์ เมื่อพ่อและแม่ของบรูซเวนถูกสังหารอัลเฟรดก็ได้คอยประคับประคองเด็กกำพร้าคนนี้ และช่วยเหลือเขาอย่างไม่เต็มใจนักในการเป็นแบทแมน อัลเฟรดทำได้หลายอย่างมากตั้งแต่การทำอาหารไปจนถึงการต่อสู้ นั่นทำให้เขากลายเป็นพันธมิตรที่แข็งขันที่สุดของแบทแมน ด้วยความแข็งขันของเขาก็ได้ช่วยวางรากฐานให้กับอัศวินแห่งรัตติกาล และหันเหความสนใจของผู้ที่สงสัยในตัวตนที่แท้จริงของบรูซเวน โอเค อันนี้ผมเคยดูซีรีส์ก็อตแทมจริงๆแล้วเขาเป็นทหารผ่านศึกใช่ไหม อันนี้คือรู้คร่าวๆนะ มาต่อเรื่องเกี่ยวกับคุณลักษณะนะครับ ข้อแรกเป็นนักแสดงที่มีฝีมือ <laughs> ข้อนี้ผมว่าอาจจะแซวอัลเฟรดหรือเปล่าแบบว่าคอยหลอกล่อคนอื่นไงปิดบังความจริงให้กับแบทแมนนะครับ ข้อสอง ผ่านการฝึกอบรมในเทคนิคการแพทย์ฉุกเฉิน ข้อสาม มีความชำนาญเรื่องเครื่องกลและระบบคอมพิวเตอร์ ข้อที่สี่ เชี่ยวชาญในด้านคหกรรมศาสตร์ อ่าคหกรรมก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับการบ้านการเรือนเกี่ยวกับการทำอาหารเกี่ยวกับการอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็จะทำจบมาแล้วทำงานโรงแรมนะครับ ก็ถ้าเกิดผู้ชายนะครับ ท่านท่านน้องผู้ชายคนไหนเนี่ยอยากให้แฟนหลงรักนะครับ ไปเรียนคหกรรมเลย จบมานี่แฟนปลื้มครับทำอาหารทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยเป็นพ่อบ้านในอุดมคติเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนข้อสุดท้ายครับ เป็นคนที่มีลักษณะสุขุมและก็หนักแน่น โอเคอ่าผมว่ามาอ่านตัวนี้ดีกว่าโรบินนะ น่าสนใจมากก็เป็นตัวละครหนึ่งที่มีน้องให้บอกให้อ่านมันอยู่เหมือนกัน เอาละครับ ชื่อจิมนะครับ ทิมเดรก อาชีพเป็นนักศึกษา มาครับพ่อหนุ่มทิมเดรกนะครับ อยู่ในกลุ่มฝูงชนในคืนที่ The Flying Grayson ถูกฆาตกรรมนะฮะ สถานที่ที่เขาได้เห็นแบทแมนกระโจนไปที่เกิดเหตุ ความกล้าของแบทแมนกลายเป็นแรงบันดาลใจ ทิมจึงติดตามเรื่องราวของแบทแมนและโรบินอย่างใกล้ชิด ในที่สุดความเย้ายวนในความลับพวกนั้น ก็ได้ทำให้ตัวเขามีทักษะในการเป็นนักสืบ ทิมมีความมั่นใจว่ามันคือบรูซเวนนะครับ น่าจะหมายถึงแบทแมนก็คือบรูซเวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ดิกเกรสันปัจจุบันก็คือไนท์วิง นั่นหมายความว่ามีความต้องการโรบินคนใหม่ที่จะต่อสู้ไม่รู้จบเพื่อความยุติธรรม หลังผ่านการทดสอบโดยตัวของอัศวินแห่งรัตติกาลเองแล้ว ด้วยการฝึกอบรมที่เหนื่อยยาก ทิมได้เรียนรู้ที่จะกลายเป็นโรบิน และได้ดำเนินชีวิตด้วยชื่อนั้นนับแต่นั้นเป็นแต่ต้นมา <laughs> ก็คือเป็นโรบินนับแต่นั้นเป็นต้นมาเลยครับแหมเริ่มแปลผิดแปลถูกลิ้นพันกัน คุณคุณลักษณะมีสี่ข้อครับ ข้อแรก มีทักษะนักสืบที่แหลมคม ข้อสอง ผ่านการฝึกการต่อสู้โดยแบทแมน ข้อที่สาม มีคลังแสงอุปกรณ์และเทคโนโลยีขั้นสูง ข้อที่สี่ สติปัญญาเข้าใกล้ระดับอัจฉริยะ คือดูจากความสามารถแล้วน่าจะเหมือนคล้ายๆแบทแมนนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นรองในแบทแมนในทุกๆด้านนิดหน่อยแค่นั้นเองนะฮะ โอเคสำหรับ part นี้ผมก็จะมานำเสนอภาษาอังกฤษคำว่าอะไรดี เอ้ยนี่ไงคำว่าอาร์เซนอลแล้วกันเพราะว่าเราได้ยินบ่อยใช่ไหมถ้าเกิดใครดูบอลนี่ก็ได้ยินบ่อย สำหรับคำว่าอาร์เซนอลเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงเป็นทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับหรือว่าเป็นคุกกี้ยอดนิยมอย่างคุกกี้อาร์เซนอลมินิคุกกี้นะครับที่แบบว่าจับฉลากปีใหม่ทีไรมันต้องเจอทุกทีนะครับ จริงๆแล้วคำว่าอาร์เซนอลเนี่ยในคำนามนะครับจะหมายถึงคลังแสงสรรพาวุธหรือว่าคลังสรรพาวุธก็ได้นะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับคำว่า armory นิดนึงคือ armory เนี่ยมันจะหมายถึงที่เก็บอาวุธนะฮะมันจะหมายถึงแบบที่เก็บอาวุธให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็คือถ้าจะเปรียบเทียบให้มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเนี่ยถ้าเราพูดถึงคำว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็จะหมายถึงว่า มีอาวุธมากมายหลายอย่างมากแต่มันอาจจะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนักอาจจะมีแบบมีทั้งปืนระเบิดปืนสั้นอะไรอย่างนี้มี sniper อะไรอย่างนี้แต่นะครับแต่ว่าถ้าเป็น armory เนี่ยมันจะลักษณะแบบว่าเรามี เอ็ม สิบหก อยู่สิบกระบอก แล้วเราจัดเรียงให้มันเรียบร้อยนะมันก็คือเป็น คำเฉพาะเจาะจงกว่าคำว่าอาร์เซนอลนั่นเองฉะนั้นถ้าเราพูดจะใช้คำว่าอาร์เซนอลนะครับเราจะพูดถึงภาพรวมเช่นแบบว่าเฮ้ยที่บ้านมีคลังแสงว่ะมีคลังแสงเยอะมากเลยแต่ว่าที่บ้านเนี่ยมี armory นะคือมีที่เก็บอยู่อ่าถ้าเราเปรียบเทียบอย่างตัวอย่างชัดเจนก็นึกถึงคุกกี้อาร์เซนอลมินิคุกกี้เลยนะครับ อาร์เซนอลมินิคุกกี้เนี่ยเวลาเราเปิดกล่องมาใช่ไหมเราก็จะเจอทั้งแบบว่าตัวอ่าเป็นลูกกลมๆเป็นสี่เหลี่ยมมีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือคำว่าอาร์เซนอลแต่ถ้าเป็น armory นั่นก็หมายถึงว่าอาจจะมีตัวกลมอยู่สักสิบอันอย่างเช่นเราไปซื้ออ่าคุกกี้ในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นอะไรดีอะ บิดจิมครีมแล้วจุ่มนมอะไรเงี้ยเหมือนโอริโอก็คือมันจะเป็นเหมือนกันเลยเป็นเรียงเป็นตับอันนั้นจะเรียกว่า armory นั้นอันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างสองคำนี้นะครับฉะนั้นเวลาใช้เราต้องดูให้เหมาะกับสถานการณ์ให้ดีนะครับก็สำหรับ part นี้ฝากไว้ที่เท่านี้นะครับไป ตอนนี้ได้เวลากลับไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อครับ เอาโอเค เกี่ยวเขียวๆนี่คือแนะนำใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห กำและยืนติดกันเป็นพรืดเลย เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเอาทางไหนก่อนดี อูมีปืนด้วย ตรงนู้นก็เยอะ มันเล่นพวกแถวทางเดินนี่ก่อนดีกว่า ปึ๊บ อยากให้ฉันต้องเตือนพวกแกไหมว่าตารางเวลาของเราแน่นเอียดที่นี่ก็อตแทมกำลังจะชดใช้ในสิ่งที่ผู้กอบกู้ได้ทำไว้กับฉัน โอ้โห มีหลายคนมาก ผมอยากจะจัดการแบบเงียบๆซะด้วยสิ อ้าวคนนี้เดินมาคนนี้เดินมา ประกาศฉุกเฉินรัศมีระเบิดอยู่ที่สามสิบเอ็ดไมล์และเพิ่มขึ้นโอ้โหเกือบห้าสิบกิโลได้ ไปนะฮะ take down เงียบๆไหม เฮ้ยมาแล้ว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยปาระเบิดควันก่อนละ ต่อย ถีบโอเค ground attack ground attack เรียบร้อยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนหลบก่อน ตู่ว่าแล้วเอาแล้วมาแล้ว ใส่เล่นได้ไหมโอเค ก็นึกว่าต้องงานหนักอีกแล้วเยี่ยมครับ ผ่านไปด้วยดี ดูเหมือนว่าทุกคนจะเริ่มแตกตื่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อุ้ยตรงนี้มีปืนอยู่ เฮ้ยมาแล้ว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  โอ้จะขึ้นมาข้างบนมั้ย
You each have been given a task.
พวกแกแต่ละคนมีงานที่ได้รับมอบหมาย
Complete that task
จบงานนั่นซะและภาวนา
and pray that you will not experience my fear toxin firsthand.
ให้พวกแกไม่ได้รับสารพิษของ ฉันเป็นคนแรกๆ
The people of Gotham can run all they like,
ประชาชน แห่งกอแทมจะหนีไปไหนก็ได้แต่ พวกมันจะหนีชะตากรรมของตัวเองไม่ได้หรอก
but they will not avoid their fate.
โอ้โหเดินไปก่อนไม่งั้นนี่สวัสดีแน่นอนเฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีปืนอยู่ งานเข้านะครับขึ้นไปข้างบนหน่อยดีกว่า อยู่ข้างล่างนานไม่ปลอดภัย เฮ้ยตรงนี้มีปล่องอยู่ ไปได้ปะ จะเกี่ยวเอาเกี่ยวไม่ได้ยังไง โอเคได้ละ ไปครับ รัศมีระเบิดอยู่ที่ สี่สิบหก ไมล์และเพิ่มขึ้น หนึ่ง ไมล์เท่ากับ หนึ่งจุดหก กิโล เจ็ดสิบสี่ กิโลพระเจ้ามันเท่ากับระยะทางประมาณพารากอนไปอยุธยาได้เลยนะโอ้โหโคตรไกลอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
Each element you carry
มีตัวขนของมา พอดี
vital to my plan.
จัดเลยครับ
Mine has been perfected over years of clinical trial.
เห็นไหมเห็นไหม ฟึบเยี่ยม
Which it enters the bloodstream is matched only by the ferocity with which it takes hold.
เอาเลยฮะ งานสะดวก ทำลายป้อมปืน เยี่ยม เอาล่ะขึ้นข้างบนก่อน เสร็จไปหนึ่งจุด เหลือตรงไหนอีก มันก็ต้องใช้โหมดสแกนตลอดนะ ไม่งั้นไม่เห็นศัตรู เฮ้ย นี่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 
Once released into the atmosphere, the gas cloud will cover the entire
สามตัว เมื่อ มันขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเมฆก๊าซจะครอบคลุมพื้นที่ทั้งชายฝั่งทะเลตะวันออก จากนั้นด้วยอานุภาพของมัน มันก็จะลามไปยังจนสุดทวีป
An entire nation
ทั้งประเทศจะตกอยู่ในความกลัว เท่าที่ฉันประเมินมันจะยาวนานนับศตวรรษหรือมากกว่านั้น
Fallout will last a century.
มันนานไปหรือเปล่าเนี่ย สวย ต่อข้างบนได้ไหม โอ้ยหลบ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 โดนยิงโดนยิงโดนยิง เออเสร็จครับ สวย เหลือป้อมปืนข้างหน้า เอาละอู้ท่อแตก ท่อมันมาแตกตรงนี้
It appears that the flow of
ดูเหมือนว่าการไหลเวียนของสารเคมีจะหยุดลง
which can only mean
นั่นหมายความว่าแกอยู่นี่สินะแบทแมน
I've been looking
ฉันรอที่จะเจอกับแกอีกครั้งหนึ่งอยู่นะ เหลืออีกหนึ่งอันเท่านั้น เรียบร้อย อืมแล้ว Scarecrow มันพูดอยู่ตลอดเลยนะฮะ แล้วไหนแกอยู่ไหน Scarecrow เหมือนจะจัดการหมดแล้วใช่ไหมเหลือแต่เหลือแต่หัวหน้ามาแล้ว แล้วเข้าไปยังไงล่ะทีนี้
I know you're out there.
ฉันรู้ว่าแกอยู่ข้างนอกนั่น
Door is open.
ประตูเปิดอยู่ ไหนประตูที่เปิดอยู่ อ้าวเจอประตูแล้ว Scarecrow ไม้พี่จัดการซะดีน้อง อยากเจอมานานแล้ว จ้าเอ Scarecrow แกคิดจริงๆหรือว่าแกชนะ ความกลัวทำให้แกถูกคาดเดาได้ ฉันได้ควบคุมโดยสมบูรณ์แล้ว
How do I shut it down?
จะปิดเครื่องบ้านนี้ยังไง ปล่อยฉันไป หรือไม่เธอก็ตาย
What are you talking about?
นี่แกพูดบ้าอะไรอยู่ฮะ บาบาร่าโกดอน
นายเจอตัวเขาหรือยัง
Get out of there!
ออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวนี้
Now!
ใจเย็น ไม่มีใครรู้ว่าฉันอยู่นี่
อ้าวพูดปุ๊บสัญญาณตัดเลย เอาเราจะไปไหนเนี่ย ไม่มีอะไรเจ็บเท่าการสูญเสียคนในครอบครัว รู้ดีว่าไม่มีใครจะสมควรโดนตำหนิมากไปกว่าตัวแกเอง เอาเรื่องงานเข้า แล้วยังไงล่ะทีนี้
Alfred.
อัลเฟรด ผมได้ยินที่เจ้าบ้านั้นพูดกับคุณแล้วครับ ผมกำลังพยายามติดต่อมิสกอร์ดอน โชคไม่ดีเลยที่ยังติดต่อไม่ได้
Keep trying.
พยายามต่อไป อันนี้คืออะไรเนี่ย อุ๊ย คำเตือนระเบิดใกล้มาแล้ว อันนี้คือเหมือนกับให้เตรียมการลบล้างสารเคมีนะป่าลุยครับ โอ้นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่มันสายไปแล้วคุณหยุดมันไม่ได้
I know. I'm not trying to stop it,
ฉันรู้ ถึงฉันจะหยุดไม่ได้ แต่ฉันจะลด
but I can reduce the blast radius.
รัศมีของการระเบิดลง แล้วสิ่งที่จะเกิดกับคุณล่ะ
That doesn't matter.
มันไม่สำคัญหรอกหาตัวเธอซะอัลเฟรด
Find her, Alfred.
เริ่มขั้นตอนการลบล้างสารเคมี อะไรอ่ะ มันคือสารเคมีที่ Scarecrow ทำใช่ไหมอ่านี่ไง
These canisters are highly volatile.
ถังพวก นี้ระเบิดได้ง่ายฉันต้องขยับมันอย่างช้าๆและระวัง
I'm going to have to move slowly. Be very careful.
นายท่านผมขอให้คุณพิจารณาการอพยพเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณติดอยู่ในนั้นคุณจะตายเพราะระเบิด
There's no other way, Alfred.
ไม่มี ทางอื่นแล้วอัลเฟรด ย่อมมีหนทางเสมอนายท่านได้โปรด โอเค อุ้มมาอย่างกับลูกรักเลยเนี่ยแล้วไปหย่อนตรงไหน เออเออ อุ๊ย เดินแรงก็ไม่ได้อีกกำอูต้องกระดึ๊บไป พระเจ้าช่วย ตั้งแต่ตอนดึงเมื่อกี้แล้วครับ ดึงแรงก็ไม่ได้ด้วยนะ อย่าร้องอย่าพึ่งใจเย็น กำแล้วมันจะถึงไหมเนี่ย ต้องแข่งกับเวลาอีก กำแล้วแล้วออราเคิลโดนจับ ใครไปเอาตัวออราเคิลมา โอ้ทุกอย่างตอนนี้มันสับสนวุ่นวายไปหมดเลยฮะ แต่ก่อนอื่นต้องจัดการกับไอ้นี่ก่อนไอ้เจ้า สารพิษของ Scarecrow จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
I need to be more careful.
โอ้ยโอ้ย
Slow and steady. Not too fast.
แรงมากก็ไม่ได้ด้วยนะ โอเค โอ้โหแรงมาก Batman ดึงแขนออกเลยฮะ โอเค ค่อยๆกระจิบลงไปสวยครับ เยี่ยม ลงไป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 ลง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 เร็ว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 ได้ยังเนี่ยโอ้โห อยากจะมี อะไรมาหล่อลื่นจริงๆเลย มีจระบีไหม โอเคเริ่มขั้นตอนการลบล้างสารเคมีรัศมีเบิดลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยี่ยม
Where is she, Alfred?
เธออยู่ไหนอัลเฟรดผมยังไม่ทราบ ครับ
My fault they took her.
มันเป็นความผิดของฉัน เธอตระหนักถึงความเสี่ยงมาสเตอร์บรูซเธอคงโกรธมากถ้าเป็นคุณเธอเต็มใจทั้งๆที่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้น ออกมาได้แล้วเยี่ยม ท่านครับฟังผมเถอะท่านไม่เห็นเหรอนี่คือสิ่งที่เขาต้องการถ้าไม่มีท่านก็อตแธมจะตกเป็นของเขา ท่านต้องปล่อยให้ท่านต้องไม่ปล่อยให้เขาชนะโอ้ กำแล้วเอ้ยแล้วข้างๆมันระเบิดแล้วเนี่ย เร็วๆเร็วๆอุ้ยแดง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  ลดลดลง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 เร็ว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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงแล้วมันทรมานจิตใจอ้ายมัน โอ้ยเรียบร้อยถึงแล้วเยี่ยม โอ้มันทรมานจิตใจผมมากเลยพี่น้อง เฮ้ยจุ๊บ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 เร็ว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  แล้วร่างข้างมันระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วเนี่ยอือย้อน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 โอ้ แรงไปอีก คือมันต้องควงจอย L ไปเรื่อยๆนะฮะมันจะกด L ค้างไม่ได้อะตอนนี้เนี่ย โอ้มันทรมานจิตใจมาก ดู ลงไป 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 เยี่ยม เอาละ สวย โอเคเริ่มขั้นตอนการลบล้างสารเคมีรัศมีระเบิดลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยี่ยม ผมตรวจสอบดูโรงงานนั่นแล้วคุณไม่มีเวลาแล้วขอร้อง ออกมาเถอะ
It's what you taught me. Do the right thing.
มันคือสิ่งที่คุณสอนผม
That's all that matters.
จงทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นคือสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด มาเซอร์บรูซผมขอร้องเราออกจากที่นั่นเถอะถ้านี่มันเกี่ยวกับมิสกอร์ดอนคุณไม่ควรตำหนิตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้นรักษาชีวิตตัวเองก่อนที่มันจะสายไป
Goodbye, Alfred.
ลาก่อนอัลเฟรด เดี๋ยวตรงนู้นมันเต็มแล้วอะ ทางนี้มีให้หย่อนปะโอเค ไปทางนี้แบทแมน ทางนี้เชื่อผมเชื่อผมเร็วผมรู้ผมเรียนมา ฮึบฟึบฟึบโอ้ยอย่าอย่าอย่าซาอย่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 า Keep down Keep calm down ใจเย็นๆโอ้โหผมเชื่อว่าตอนนี้นี่เพื่อนๆก็คงลุ้นไปพอๆกับผมนะครับเนื่องจากว่าข้างๆมันระเบิดไม่พอแล้วตอนนี้เราเคลื่อนที่เร็วไม่ได้ด้วยโอ้ โหแล้วตอนนี้สารพิษมันระเหยออกมาแบทแมนนี่ ปอดเปิดนี่ผมว่าไปหมดแล้วเนี่ยฮึบถึงแล้วเยี่ยม หย่อนลงไป โอ้โหตอนนี้สถานการณ์มันบีบหัวใจมาก แล้วแบทแมนจะหนีทันไหมเนี่ย แบทแมนจะหนีทันไหม แบทแมนจะเอาตัวเองมาสละตรงนี้แล้วเหรอทำไมเกมมันสั้นอย่างนี้ผมว่ามันไม่หรอกอึ๊บ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ก่อนอื่นจัดการไอ้ตรงหน้านี้เสร็จก่อนเร็ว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 ย้อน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 เยี่ยม เสร็จไปอีกหนึ่ง สวยครับน่าจะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหม เริ่มขั้นตอนการลบล้างสารเคมีรัศมีฮะรัศมีระเบิดเพิ่มขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ What หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไงอ่ะมันต้องเหลือ เจ็ดสิบห้าเด้ ตกเลขวะเนี่ยคอมพิวเตอร์อีกอันสุดท้ายแล้ว มันจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ได้ไงเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อยเยี่ยมไปให้อีกอันหนึ่งเร็วเฮ้ย คิดถึงฉันไหม เฮ้ย โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์มาได้ไงเผาไปแล้วเผาไปแล้วกับมือ เอาละสิ แล้วยังไงเนี่ย ก็แทมเวงวาง กำแล้วครับ โอ้โหผมนี่งงไปหมดเลย เกมอะไรกันเนี่ยมีเรื่องให้ตื่นเต้นทุกๆสิบห้านาทีเลยเนี่ย โอ้โหมัน อ่ากล้องจับได้ครับเป็น จิมของเรานั่นเองหรือว่าเจมก็ได้นะฮะจิมนี่เป็นชื่อเล่นไง โอ้ แล้วแบทแมนไปไหน แบทแมนนายไปไหนแล้ว แล้วที่นี่คือที่ไหน โอ้โหพระเจ้าช่วย ทุกอย่างมันช่างเงียบ ผู้คนไม่เหลือนี่ระเบิดไปแล้วหรือเปล่า เอาละฮะยังไงขอหยุดความสนุกของ Batman Arkham Knight Part ห้าไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเรามาติดตามในเรื่องที่สุดจะเข้มข้นมากๆตอนนี้เราจะมาดูกันต่อว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเรื่องนี้นะครับเอาไว้มาติดตามรับชมต่อกัน part หน้านะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า